สวัสดีจ้าพี่น้องตอนนี้แม่ดาวอยู่อำเอ่อวัดทุ่งควายหายอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเด้อพี่น้องเด้อเอ่อคลิปนี้แม่ดาวสิพาซุมหมู่เจ้ามาเบิ่งวิธีการหล่อปูนเด้อพี่น้องเอ่อหล่อปูนธรรมจักรพี่น้องหล่อจากพิมพ์ที่เฮาปั้นขึ้นมาเองพี่น้องแล้วเฮาก็ถอดขึ้นมาเองพี่น้องเอ่อถอดพิมพ์เองปั้นเองพี่น้องล่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าวิธีการหล่อปูนสิเป็นจังใดเด้อพี่น้องเด้อเฮาเด้อจ้ะเฮาได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาจะกรอกปูนเด้ออันด้านล่างนี่ก็จะเป็นปูนพี่น้องเออเป็นพิมพ์ปูนเออด้านบนนี่ก็จะเป็นยางซิลิโคนพี่น้องนี่นี่นี่ยางซิลิโคนเนาะพี่น้องเนาะเป็นปูนเฮาผสมเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องเนี่ยเทลงพิมพ์เลยจ้ะ อืมเทแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเด้อพี่น้องเด้อให้น้ำปูนค่อยๆไหลเข้าไปในซอกพิมพ์ไล่ของพิมพ์เฮาเด้อพี่น้องเนาะอืม เออที่เป็นร่องเป็นร่องนี่คือไล่ของพิมพ์เด้อจ้ะอ่าไล่ของธรรมจักร เทจวกเลยพี่น้องบัดนี้เฮาผสมทรายลงไปแล้วเด้อจ้ะอืมผสมทรายลงในน้ำปูนของเฮาแล้ว เฮาก็มาเทลงเลยพี่น้องเทจวกเลยบาดนี้ อืมเขย่าเขย่าแน่ให้มันเข้า